สบายดี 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 สบายดีเมืองลาว
สนับสนุนโดย ອາໂຫຼ ໃກ້ໄກກໍອາໂຫຼ
สำหรับในตอนนี้ก็ถือว่ามีข่าวดีนำมาต้อนมาฝากให้แก่บรรดาพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนนี่ได้รับทราบทั่วถึงกันนั่นเองเนาะก็คือว่าเป็นอีกหนึ่งบริษัทนั่นเองเนาะที่ว่าเป็นตัวแทนได้มีการจำหน่ายหรือว่าได้มีการนำเอาสินค้าที่ดีและก็มีคุณภาพนี่เข้ามาสู่ในประเทศลาวของพวกเรากันแล้วนั่นเองเนาะแล้วก็เพิ่นได้มีการเปิดตัวกันอย่างเป็นทางการกันแล้วนั่นก็คือทางบริษัทลาวอารากอนเวิลด์เนาะ54ซึ่งว่าได้มีการเปิดบริษัทใหม่นั่นเองเนาะในตอนเช้าของวันที่30 กันยายนปี 2011 นี้อยู่ที่ศูนย์การค้าอาเซียนมอถนนเต้ซีบ้านโพนทันเหนือเมืองไชเศรษฐานครหลวงเวียงจันทน์เนาะซึ่งว่าในพิธีขออภัยเนาะซึ่งว่าในพิธีดังกล่าวนี้ได้มีการเปิดบริษัทใหม่นั่นก็คือบริษัทลาวอารากอนเวิลด์เนาะ54ขาออกขาเข้าจำกัดผู้เดียวเนาะโดยมีแขกที่ถูกเชิญเนาะหลายๆท่านแล้วก็มีบรรดาตัวแทนจำหน่ายเนาะให้เกียรติเข้าร่วมภายในงานนี้อย่างพร้อมเพรียงคือเห็นตามภาพนี้ก็สิว่าจะมีการเริ่มต้นด้วยประเพณีของลาวเฮาด้วยการบาสีสู่ขวัญนั่นเองเนาะเพื่อว่าเป็นการเขาเอิ้นว่าเอาเลิกเอาไซนั่นเองเนาะในเลิกงามยามดีนี่ก็คือภาพบรรยากาศเนาะก็คือว่าทางบริษัทเพิ่นนี่ได้เป็นตัวแทนจำหน่ายเนาะบ่ว่าจะเป็นทางด้านผลิตภัณฑ์ต่างๆแล้วก็ก่อนที่จะเริ่มเนาะพิธีอย่างเป็นทางการในตอนเช้าก็ได้มีการ
เจ้า
ป้อนบาตรเนาะเขาเอิ้นว่าใส่บาตรหยาดน้ำเนาะแล้วก็มีพิธีของการบาสีสู่ขวัญเอาเลิกเอาไซหลังจากนั้นเนาะถัดมาก็คือท่านนพดลกินบำรุงประธานบริษัทลาวอารากอนเวิลด์54ขาออกขาเข้าจำกัดผู้เดียวเนาะก็ได้ให้เกียรติขึ้นกล่าวเนาะเปิดพิธีอย่างเป็นทางการนั่นเองพร้อมทั้งได้กล่าวถึงจุดประสงค์เนาะของการเปิดพิธีหรือว่าเปิดบริษัทใหม่อยู่ที่สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวในครั้งนี้โดยมีเนื้อในโดยย่อเนาะนั่นก็คือทางบริษัทลาวอารากอนเวิลด์เนาะ54ได้มีพื้นฐานทางด้านการเฮ็ดธุรกิจหรือว่าดำเนินธุรกิจขายกงเนาะมาเป็นเวลาแม่น10 ปีแล้วเนาะแล้วก็เป็นบริษัทที่ได้มีชื่อเสียงในประเทศไทยเนาะแล้วก็ได้มีศูนย์กลางอยู่ที่ประเทศไทยแล้วก็มี16 สาขานั่นเองเนาะในทั่วประเทศไทยแล้วก็ส่วนว่าสาขาในภาคพื้นนี่ก็คือเนาะมีทั้งในประเทศสิงคโปร์มาเลเซียกัมพูเชียแล้วก็อยู่ในล่าสุดก็คือสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวนั่นเองแล้วก็สำหรับผลิตภัณฑ์เนาะทางบริษัทที่ว่าได้มีการนำเข้าหรือว่าได้มีการจำหน่ายในปัจจุบันนี้ล้วนแล้วแต่เป็นผลิตภัณฑ์ที่ได้มาตรฐานโดยสินค้าส่วนใหญ่นี้แล้วเนาะก็คือได้มีการนำเข้าจากประเทศสหรัฐอเมริกาเนาะเพื่อเขาเอิ้นว่าบริโภคแล้วจะได้มีสุขภาพที่ดีแล้วก็มีความแข็งแรงต่างๆเพราะเพิ่นบอกว่าจะมีเป็นเขาเอิ้นว่าเครื่องดื่มสุขภาพบ่เนาะหรือว่าเป็นเครื่องบำรุงสุขภาพต่างๆแบบนี้เนาะที่ว่าเพิ่นได้มีการนำเข้าแล้วก็ประเภทสินค้าที่ว่าได้นำเข้านี่ก็คือประเภทอาหารเสริมเช่นเนาะ
เจ้า
Viva Plus เนาะซึ่งว่าเป็นตัวช่วยเฮ็ดให้ภูมิคุ้มกันของคนเฮานี่เขาเอิ้นว่าดีขึ้นเข้มแข็งขึ้นแล้วก็ช่วยทางด้านการบำรุงหัวใจแล้วก็หลอดเลือดนอกนั้นยังมีเป็นประเภทเขาเอิ้นว่าสบู่ฝุ่นเนาะแล้วก็มีเป็นเอิ้นว่าสบู่ยาถูแข้วเนาะแล้วก็มีกาแฟ ແລ້ວກໍອື່ນໆອີກຫຼາກຫຼາຍຢ່າງເນາະ ລວມໄປເຖິງທາງຜະລິດຕະພັນເສີມຄວາມງາມອີກເນາະ ເວົ້າຄວາມໝາຍກໍຄືວ່າລວມຄົບໝົດທຸກຢ່າງເລີຍ ບໍ່ວ່າຈະເປັນທາງດ້ານເຄື່ອງອຸປະໂພກບໍລິໂພກຕ່າງໆແບບນີ້ເນາະ ກໍຖືວ່າມີການເອີ້ນວ່ານຳເຂົ້າເປັນສິນຄ້າທີ່ທັນສະໄໝ ແລ້ວກໍເປັນສິນຄ້າທີ່ໄດ້ມາດຕະຖານນັ້ນເອງ ແລ້ວກໍທາງບໍລິສັດລາວ Aragonworld54 ນີ້ຍັງໄດ້ພິສູດຜົນງານໃຫ້ໂລກໄດ້ຮັບຮູ້ເນາະ ໂດຍຜະລິດຕະພັນນີ້ແມ່ນໄດ້ຮັບລາງວັນໂນເບວເນາະໃນປີ 1999 ມາແລ້ວ ແລ້ວກໍໃນປີ 2011 ນີ້ແມ່ນໄດ້ມີການຮັບລາງວັນເນາະ Mackenzie Award นั่นเองเนาะ ที่ว่าได้มีการหากระฮับไปในปีนี้ล่าสุดกันเลยเนาะ
เจ้า
ของทางบริษัทนี่ก็แม่นที่ว่าเป็นจุดโดดเด่น แล้วก็เป็นจุดที่ดีเลิศที่ท่านนี้สามารถไว้วางใจได้ แล้วก็เนาะเพิ่นบอกว่าเพราะว่ามีค่าตอบแทนสูง แล้วก็ยังเป็นการกระจายรายได้ให้แก่สมาชิกทุกคน หมายความว่าไผที่เป็นสมาชิกเนาะ หรือว่าไผที่ว่าเข้าไปสมัครนั่นเองเนาะก็สามารถว่าดำเนินธุรกิจขายกงนี้ได้ต่อนั่นเอง แล้วก็นอกจากนั้นแล้วก็คือเป็นการเอิ้นว่าสร้างเงินให้แก่ตัวเอง หรือว่าสร้างกำไรให้แก่ตัวเองได้
เจ้า
และนอกจากนั้นแล้วเนาะท่านประธานยังได้มีการเชิญชวนให้แก่พ่อแม่พี่น้องชาวลาวทุกคนให้เข้าร่วมธุรกิจเนาะกันกับทางบริษัทลาว Aragonworld54 เพื่อว่าเป็นการเอิ้นว่าหนึ่งก็คือว่าจะได้มีสุขภาพที่แข็งแรง เพราะว่าเข้าเป็นสมาชิกแล้วแน่นอนเลยเนาะบ่ว่าจะเป็นทางด้านการซื้อผลิตภัณฑ์ต่างๆนี่จะได้รับส่วนลดเป็นพิเศษ หรือว่าจะเป็นการเขาเอิ้นว่าไปแนะนำต่อแบบนี้ก็ถือว่าจะได้เขาเอิ้นว่าอาจจะเป็นด้านการได้เปอร์เซ็นต์ต่างๆ แบบนี้ที่ว่าเพิ่นบอกว่าจะมีจุดได้ หรือว่าเขาเอิ้นว่ารายได้มั่นคง แล้วก็ยังอีกอย่างหนึ่งท่านใดที่สนใจแบบนี้ก็แม่นสามารถสอบถามได้นั่นเองเนาะฝากกันไว้ก็คือหมายเลขโทรศัพท์เนาะ 021 454 478 ถึง 9 021 454 78 เนาะถึง 9 หรือว่าท่านที่ว่าจะสามารถสะดวกเข้าไปที่บริษัทเลยก็ได้เช่นเดียวกันเนาะซึ่งว่าบริษัท ลาว Aragonworld54 นั่นเองเนาะก็ถือว่าตั้งอยู่ที่ทางศูนย์การค้าอาเซียนนั่นเองเนาะใครที่ว่าสนใจก็สามารถเข้าไปสอบถามกันได้ตั้งอยู่ถนนเต้ซีเนาะบ้านพลทันเหนือ เมืองไซเสถานนครหลวงเวียงจันทน์เนาะอยู่ที่ห้อง F8 หา F9 นั่นเองเนาะแม่นสามารถเข้าไปสอบถามรายละเอียดกันได้นี่ก็คือเป็นอีกหนึ่งบริษัทที่ว่าได้มีการเอิ้นว่าเข้ามาประเทศลาวของพวกเราแล้วก็ได้มีการนำเอาสินค้าคุณภาพต่างๆ แบบนี้เข้ามาสู่ให้แก่พ่อแม่พี่น้องนี่ได้ชมใช้แล้วก็ได้อุปโภคบริโภคนำกันนั่นเอง เจ้า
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 นี่ก็คือว่าเป็นอีกสิ่งหนึงที่ดีสำหรับระยะ
เจ้าเนาะ
อือฮึ
นี้
เจ้าเว้าเรื่องการซื้อการขายจั่งซี้เนาะก็กลับมาสู่ประเทศเราซึ่งว่าใกล้ๆมอๆนี้เนาะจะมีงานเอิ้นว่าบุญช่วงเฮืออยู่ที่ท่าวัดจันทน์เนาะและเพิ่นก็
เจ้า
เจ้า
มีการแจ้งมาถึงลูกค้าท่านใดที่ว่าสนใจเนาะอยากจับจองเอาร้านขายเครื่องในบุญประเพณีก็ให้ฟ้าวๆกันแน่เด้อเพราะว่างานของพวกเราใกล้จะเริ่มขึ้นแล้วในวันที่7หาวันที่13ตุลา2011นี้ผู้ใดที่สนใจก็สามารถติดต่อกันได้เลยและบริเวณที่ว่าเพิ่นให้จับจองเนาะจะมีอยู่ที่ท่าวัดจันทน์และบริเวณเดินเจ้าอนุเมืองจันทบุรีนครหลวงเวียงจันทน์ท่านใดที่ว่าอยากจะสอบถามก็สามารถไปสอบถามได้ที่ห้องการประชาสัมพันธ์ข้างหอกลางเนาะต่อหน้าวัดเชียงยืนเบอร์โทรติดต่อก็คือ 020-555-1355 แล้วก็เบอร์โทรต่างๆเนาะที่ว่าขึ้นอยู่หน้าจอนี่ก็สามารถไปติดต่อกันได้เพราะว่างานของเพิ่นก็ถือว่าอาทิตย์หน้าอาทิตย์ในนี้แล้ว
เจ้า ใกล้ละ
ภายอาทิตย์หน้าก็จะ
แม่น
เจ้า
เริ่มแล้ว
เดี๋ยวนี้ก็เริ่มขายข้าวหลามปิ้งไก่แล้วได้น้ำแคมทางนี่เพราะว่าไป
ถือว่าไผที่ จะ
มื้อก่อนมื้อวาน
แม่นแล้ว
ได้
แม่นไปนั่งเฝ้าอยู่โอ้อยากเด้
เลิกรายการแล้วเฮาไปเนาะ
หอม
<laughs> ถูกต้องแล้วโดยเฉพาะแม่ไผที่ว่าสนใจนี่อยากไปจับจองนี่ต้องได้เคี่ยวฟ้าวในตอนนี้ได้เพราะว่าเพิ่นได้มีการห้างหากาเกียมสถานที่
ปิ้งไก่ก็หอม
เจ้า
ไว้เดเนาะเพื่อว่าเป็นการเอิ้นว่า เตรียมพร้อมวันที่7นี้เริ่มแล้วได้เนาะหรือว่าในตอนนี้ก็ถือว่าเริ่มขายแล้วเป็นที่ว่าเขาเอิ้นว่าเริ่มเป็นน้อยๆละ
แม่น โอ้ แม่นแล้วแต่ว่าที่แน่นอนก็คือมื้ออื่นนี่บุญส่งเฮือจอมแจ้งว่าซั่นเนาะก็ต้องได้แจ้งข่าวกันเข้ามาด่วนเพราะว่าผู้ใดอยู่แถวนั้นเนาะมีตอนมีกินอยู่ไสก็ต้องได้ชวนแน่
อ่ะ โอ้ เอาจังซี่บอกนี้บอกนี้ถ้าว่าบอกเป็นเบิดบ้านนี่บ่ได้ต้องบอกเป็นหลังคาเฮือน
เกี่ยมได้ดิเกี่ยมไปแล้ว
เจ้า
ต้องบอกเป็นโฮมแล้วก็เฮือนเลขที่พวกเขาจะค่อยได้ไปถือ
แม่น เฮาสิได้ไปฮอดแม่นบ่
เอาเบอร์โทรพร้อมมันแฮ่งดีเลยเนาะเอาเบอร์โทรให้พร้อมสินำไปฮอดตี
เรื่องกินนี่สาวๆนี่บ่ค่อยปานใดเนาะ
แม่นแล้วเนาะอะระยะหน้าเนาะเราถือว่าจะมีโปรโมชั่นดีๆจากทางลาวโทรคมและก็มีอีกหนึ่งงานดีๆที่เพิ่นเป็นการขอบใจคู่ร่วมธุรกิจของทางลาวโทรคมเนาะจะเป็นจังไดติดตามระยะต่อไป
เจ้า
สบายดี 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 สบายดีเมืองลาว
viva Plus ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสกัดจากผลไม้รวมธรรมชาติ สูตรฟู้ดแมทริกที่เข้มข้นและอุดมไปด้วยคุณประโยชน์ บำรุงร่างกาย เสริมสร้างระบบสมอง ฟื้นฟูความอ่อนเยาว์ มีสารต้านอนุมูลอิสระสูงสุดจากธรรมชาติ รับรองโดยสถาบันบรูนสวิกจากประเทศสหรัฐอเมริกา อยากดูดีก็ต้องดูแล จากภายในสู่ภายนอก viva Plus ผลิตภัณฑ์ต้านอนุมูลอิสระ อันทรงประสิทธิภาพ สนใจติดต่อ 02 306 8199 และ 026930009